สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนครับผม พบพ้อกับลูกนครซำอีสาน channel ครับ บ่ได้พ้อกันโดนเนาะครับเนาะก็สองอาทิตย์สามอาทิตย์ <laughs> ครับผมด้วยภารกิจการงาน ครับผมก็ย้ายย้ายงานใหม่ครับผม ย้ายงานใหม่ย้ายของย้ายห้องพักแล้วครับผมหาห้องพัก หาหม้องอยู่หม้องเซา กำลังสิอยู่กำลังสิลงตัวครับพี่น้อง จักหน่อยก็สิค่อยได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่านะครับเนาะ ห่างหายไปสักพักแล้วล่ะครับผม <laughs> คิดฮอดพี่ฮอดน้องคือเก่าเด้อครับผม ก็จักสิเฮ็ดคลิปอิหยังนะครับเทิงงานก็ทันได้ลงตัว ครับผมช่วงนี้ก็ ส่งไคแหน่แล้วครับ งานก็เริ่มสิเข้าที่เข้าทางแล้วครับผม มื้อนี้ก็บ่ได้ไปหาอยู่หากินเด้อครับพี่น้องก็คลิปนี้ก็มาทักทายพี่น้องครับผม ครับผมหม้องผมอยู่นี่ก็อยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับผมสารคาม จากหม้องเก่าที่ผมอยู่ไอ้ชัยภูมินะครับอยู่ แถวหนองบัวโคกแถว ไอ้บำเหน็จณรงค์นะครับเนาะ ก็ย้ายงานมาใหม่ ก็ออกมาเล่นครับผม เล่นทุ่งไร่ทุ่งนา ก็บ่แม่นทุ่งไร่ทุ่งนาครับเป็นเป็นที่ว่างเป็นป่าก็เลยมาจอดทักทายพี่ทักทายน้องครับผม ย้านว่าห่างหายไปหลายมื้อนะครับเนาะ ครับผมก็เลยเฮ็ดคลิปนี้มาเพื่อ ทักทายพี่ทักทายน้องแหละครับผม หาปูหาปลาก็บ่ทันได้ไปหาดอกครับบ่มีหม้องแถวนี้ มีแต่โคกแต่ป่า เป็นไร่ครับผม ก็สิมีอยู่ครับแต่ว่าก็เพิ่งมาใหม่เนาะบ่รู้จักหมาย หมายนี่หม้องที่ผมมานี่ก็ ครับผมเขาเจ้าก็มา ซ้อมตีกอล์ฟนะครับมันเป็นที่ว่างก็ เหมาะแล้วครับที่สวยครับผม <laughs> ขี่รถมาเพิ่นก็ขี่รถหนีเพิ่นนึกว่าแม่นเจ้าของที่ <laughs> ที่แท้เจ้าของก็มาเล่นคือกันนะครับ ครับ ที่ก็สวยครับผม คนพื้นที่เพิ่นก็มาออกกำลังกายกันนะครับผมตีกอล์ฟ ครับผมก็ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมก็มาทักทายพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิว่าทิม เวลาผ่านไปหลายมื้อเดี๋ยวสิห่างหายไปโดนนะครับผม ครับผมอีกจักหน่อยคันได้ลงตัวลงทางก็สิ หาอยู่หากินให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าแล้วครับผม ขอฝาก กดติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ขอขอบคุณทุก พ่อแม่พี่น้องนะครับผมทุกผู้ทุกคนนะครับผมที่กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับผม ครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับผมขอก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม